ครับเดี๋ยววันนี้นะครับพี่โนบิตะคุงนะครับจะพาลูกค้านะครับพาพวกเราไปชมรถขับเคลื่อน4ล้อนะครับที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับสายลุยถูกใจสิ่งนี้ถ้าใครได้ไปเนี่ยไม่ผิดหวังนะครับเพราะว่าระบบความปลอดภัยก็ครบชุดนะครับระบบขับเคลื่อน4ล้อก็มีให้ครบทุกฟังก์ชันแล้วนะครับถ้าใครได้ไปเนี่ยก็ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับ มันจะเป็นรุ่นไหนไปไม่ได้นอกจากว่าเป็น V-Cross นี่แหละนะครับเหมาะสำหรับลูกค้าที่ เน้นสายลุยเป็นหลักนะครับถ้าใคร กำลังมองหาก็ดูคลิปจบก็ตัดสินใจจองตัดสินใจซื้อใช้ได้เลยนะครับถ้าไม่อยากให้เสียเวลาไปกว่านี้นะครับเดี๋ยวเราไปชมรีวิวรถกันเลยครับ โอเคนะครับก็จะเป็นรุ่นนี้เลยนะครับที่พี่โนบิตะคุงจะนำเสนอรีวิวให้กับลูกค้าได้รับชมกันตั้งแต่นาทีนี้นะครับก็จะเป็นเจ้าตัว Isuzu V-Cross 4 ประตูนะครับ 3.0 เกรด ZP เกียร์ธรรมดานะครับ ราคาจัดจำหน่ายนะครับถ้าเป็นสีลูไซส์เลยเนี่ยนะอยู่ที่ 1,149,000 บาทนะครับแต่ถ้าลูกค้าเลือกเป็นสีขาวมุกแบบคันนี้นะครับราคาจะต้องบวกไปอีก 7,000 นะครับก็จะเป็น 1,156,000 บาทนั่นเองนะครับดังนั้นนะครับคันนี้ก็ราคาบวกค่าสีให้แล้วนะครับอยู่ที่ 1,156,000 บาทนะครับซึ่งถ้าใครอยากได้ชุดแต่งแนวออฟโรดเหมือนกับตัวรุ่นพี่ที่เป็น 3.0 เกรด M เกียร์ออโต้เราก็เอาตัว ZP แทนกันได้เพราะว่าตัวเกรด Z มันไม่มีชุดแต่งนะครับเอาละถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปดูตัวรถกันเลยครับด้านบนหลังคานะครับก็จะเป็นเสาอากาศทรงสั้นนะครับหรือเสาอากาศแบบมาตรฐานตัว M เป็นแบบไหนนะครับตัวรุ่นรองลงมาเสาอากาศก็แบบนั้นหมดเลยแล้วก็ถัดมานะครับ roof rail หรือ rack หลังคาก็มีมาให้จากโรงงานนะลูกค้าสามารถเสริมกล่องเก็บของอเนกประสงค์ได้ตามการ ใช้งานนะครับ แล้วก็ถัดมาตัวกระจกบังลมหน้าจะเป็นแบบอัดซ้อนนิรภัยลดเสียงรบกวนไม่เข้าภายในห้องโดยสารนะครับ ลดโอกาสเศษกระจกแตกเวลาเกิดอุบัติเหตุที่ร้ายแรงนะ แล้วก็ถัดมาตัวที่ปัดน้ำฝนก็เป็นแบบ built-in นะครับ ที่ฉีดน้ำล้างกระจกก็จะถูกซ่อนไว้อยู่บนใบปัด วิธีการยกก็ให้กด push start นะครับ ให้อยู่ที่ตำแหน่ง on นะครับ แล้วก็ยกสวิตช์ที่ปัดน้ำฝนขึ้นนะครับ ถ้าเป็นของเกรด L นะครับ ไม่ต้องยก V-Cross ไม่มีเกรด L อยู่แล้วนะครับ ถัดมานะครับ การออกแบบเส้นสายฝากระโปรงหน้าก็แฝงไว้ซึ่งความทรงพลังหนักแน่นนะครับ แล้วก็มีเส้นสายบริเวณตรงกลางให้นะครับ เพื่อให้สอดรับกับกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ของปี 2024 เลยครับ มานะครับ ตัวชุดไฟหน้านะครับ ก็เป็นไฟหน้า Bi-Beam LED Projector เป็นไฟสูงไฟต่ำในหลอดเดียวกัน ปรับระดับสูงต่ำได้ 4 ระดับนะครับ มาพร้อมกับระบบไฟหน้า Follow Me Home นะครับ แล้วก็ Built-in Multi Functional Daylight ก็มีมาให้ที่ทำหน้าที่เป็นทั้งไฟ Super Daylight ไฟหรี่และไฟเลี้ยวในชุดเดียวกันนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ ช่องไฟตัดหมอกนะครับ กรอบไฟตัดหมอกเนี่ยก็จะเป็นดีไซน์แบบ Air Curtain นะครับ ก็คือจะช่วยลดค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานอากาศให้ต่ำสุดนะครับ โดยลมนะครับจะถูกระบายไปยังซุ้มล้อหน้านะเพื่อช่วยลดความร้อนของตัวจานเบรกป้องกันไม่ให้จานเบรกเกิดความเสียหายนะครับ หรือจานเบรกไหม้นะ ตัวไฟตัดหมอกคู่หน้าแบบ LED ก็มีมาให้พร้อมเลยนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ ตัวกันชนหน้าจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ แล้วก็มีfront bumper guard นะครับ ก็จะเป็นสี two-tone ก็คือดำด้านกับสีเทาอย่างนี้นะครับ เพราะว่าจะเป็นชุดแต่ง Isuzu V-Cross Package มาให้นะครับ ก็ถัดมานะครับตัวกระจังหน้านะครับ ก็มาพร้อมกับกระจังหน้าแบบ 3D Dimension นะครับ สีเทาดำนะครับ ตัดด้วยสี Black Chrome นะครับ หรือสีเมล็ดกาแฟไหม้นะครับโลโก้ Isuzu ชุบโครเมียมมีมาให้พร้อมเลยนะครับ เพิ่มความหรูหรา แล้วก็ตัวช่องรับอากาศด้านล่างนะครับ ก็ออกแบบให้มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ ช่วยรับอากาศไปให้การระบายความร้อนของตัวอินเตอร์คูลเลอร์นะครับ แล้วก็ตัวหม้อน้ำได้ทำงานเต็มประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ เส้นสายตรงนี้ก็จะมีให้เป็นสีดำด้านเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องยนต์นะครับ ในรุ่น V-Cross ก็มีเครื่องยนต์อยู่ขนาดเดียวนะครับ ก็คือเครื่องยนต์แบบ Double Overhead Camshaft 4 สูบแถวเรียงระบายความร้อนด้วยน้ำ 16 วาล์ว Common Rail Direct Injection พร้อม Electronic VGS Turbo นะครับ และ Intercooler ความจุกระบอกสูบนะครับ 2,999 ซีซีนะ แต่ถ้าอ้างอิงสเปคโบชัวอยู่ที่ 3,000 ซีซีนะครับ ให้พละกำลังสูงสุดอยู่ที่ 140 กิโลวัตต์หรือ 190 แรงม้าที่ 1,600 ถึง 2,600 รอบต่อนาทีนะครับแรงบิดสูงสุด 450 นิวตันเมตรที่ 3,600 รอบนะครับถ้าเครื่องยนต์ 3,000 นะครับจะลากรอบได้ดีกว่าเครื่องยนต์ 1.9 เพราะว่าแรงม้าก็มหาศาลขนาดนี้นะครับเหมาะสำหรับนำไปขึ้นเขาสายอนุรักษ์โดยเฉพาะเลยนะครับตัวเครื่องยนต์นะครับมีการรับประกันยาวนานอยู่ที่ 3 ปีหรือ 100,000 กิโลเมตรแต่ถ้าลูกค้าเข้าร่วมไฟแนนซ์นะครับ Isuzu Leasing เขาจะขยายเวลาการรับประกันต่อไปนะครับจาก 3 ปีบวกไปอีก 2 ได้ 5 ปีเต็มๆนะครับ ไม่รู้ว่ารับประกันเพิ่มอีกกี่กิโลเมตรนะครับลูกค้าพี่ก็ไม่รู้ต้องถามไฟแนนซ์เอานะแล้วก็ตัวเครื่องยนต์นะครับมีการปรับเรื่อง ในเรื่องของชิ้นส่วนนะครับให้รองรับมาตรฐานไอเสียเข้มงวดยูโร 5 เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับคิ้วซุ้มล้อนะครับก็จะเป็น ดีไซน์ใหม่นะครับเนี่ยเป็นบั้งๆตรงเนี้ยนะครับเนี่ยเป็นสีดำด้านนะให้ความลงตัวเลยนะครับถ้าเป็นรถสีดำที่พี่โนบิตะคุงถ่ายไปก่อนหน้านี้นะครับดู matching กันเลยนะอันนี้เป็นสีขาวก็ยังสวยเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ถัดมาตัวระบบกันสั่นสะเทือนด้านหน้านะครับก็จะเป็นแบบอิสระปีกนกคู่นะครับพร้อมคอยสปริงและโช้คอัพแก๊สแบบ double wishbone นะครับที่มาพร้อมกับเหล็กกันโคลงขนาดใหญ่นะครับและก็ เสริมด้วยคอยสปริงนะครับที่จะช่วยนะครับช่วยในเรื่องเสริมความนุ่มนวลขณะขับขี่ของลูกค้าได้นะครับแล้วก็ลดอาการกระด้างกระเดื่องนะครับแล้วก็มีการ ออกแบบจุดยึดปีกนกนะครับด้านบนให้สูงขึ้นด้วยรัศมีวงเลี้ยวแคบสุดนะครับอยู่ที่ 6.1 เมตรทำให้ลูกค้าบังคับเลี้ยวรถได้อย่างมั่นใจนะครับแล้วก็มีการเพิ่มช่วงเขย่งให้สำหรับขับเคลื่อน4ล้อโดยเฉพาะนะครับแล้วก็ ตัวแชสซีนะครับก็ผลิตขึ้นรูปด้วยเทคโนโลยีเหล็กกล้าแรงดึงสูงแบบ Reinforced นะครับพร้อมเพิ่มคานตัดขวาง Cross Member ที่ช่วยลดอาการโยนตัวลดอาการบิดตัวด้วย Cross Section นะครับให้ความเหนียวแข็งแกร่งกว่าเดิมสูงถึง 23% นะครับแล้วก็ถัดมายางติดรถที่ให้มานะครับเป็นยางแบรนด์ Bridgestone นะครับDueler HT นะครับ HT ก็คือ Highway Terrain นะถ้าหากลูกค้าวัดความสูงตามสเปคยางที่ระบุนะครับวัดได้ที่ 265 มิลนะซีรีส์ยางอยู่ที่ 60 ขนาดความกว้างของหน้ายางหรือแก้มยางนะครับวัดแนวทะแยงได้ 18 นะครับมาพร้อมกับล้ออลูมิเนียมอลลอยดีไซน์แบบ Rugged and Wild นะครับสีดำด้านขนาด 18 นิ้ว สวยงามตามสไตล์ V-Cross เลยนะครับถ้าเป็นของ V-Cross เกรด Z นะครับเขาจะเป็นแบบ Turbine Spiral ซึ่งจะแตกต่างกันจากรุ่นนี้อยู่แล้วนะครับแต่ถ้าลูกค้าอยากเสริมใส่ให้กับเกรด Z ก็ทำได้นะครับแล้วก็ระบบเบรกด้านหน้าก็เป็นดิสเบรกแบบมีครีบระบายความร้อนนะครับ พร้อมคาลิเปอร์แบบลูกสูบคู่นะครับที่มาพร้อมกับ ABS EBD และ VA มาให้นะโดย VA นะครับจะช่วยย่นระยะเวลาในการหยุดรถให้สั้นลงกว่านี้นะครับแล้วก็บังโคลนหน้าหลังมีให้ลูกค้านะครับแล้วก็ถัดมาตัวบันไดข้างนะครับก็จะเป็นสีดำนะครับตัดด้วยขอบสีเทาดำนะครับเป็นบันไดข้างแบบชิ้นเดียวให้ความแข็งแรงสะดวกสบายในการ ขึ้นรถลงรถนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับสัญลักษณ์ V-Cross ชุบโครเมียมเพิ่มความหรูหราสไตล์ออฟโรดมาให้นะครับแล้วก็ถัดมาตัวกระจกมองข้างก็จะเป็นสี two-tone นะครับก็คือสีเทาดำนะครับตัดกับสีดำพร้อมกับไฟเลี้ยว LED ในตัวเห็นชัดในมุมกว้างนั่นเองนะครับ ก็ถัดมานะครับตัวมือเปิดประตูนะครับก็จะเป็นสีเทาดำให้ลูกค้าจับกระชับมือนะครับแล้วก็มีระบบ Smart Keyless ให้นะครับทำงานควบคู่กับกุญแจไฟฟ้า Isuzu Genius Entry ทำให้ลูกค้าล็อกปลดล็อกประตูได้นะครับโดยไม่ใช้กุญแจหรือรีโมทแต่ถ้าแบตเตอรี่หมดให้ดึงกุญแจสำรองออกมา1ดอกนะครับมันจะอยู่ในตัวรีโมทดึงออกมาแล้วก็มาบิดล็อกปลดล็อกได้เหมือนกันนะครับ ก็วิธีการใช้งานกุญแจ Genius Entry นะครับก็ไม่ได้ยากอะไรอยู่แล้วแล้วก็ยังมี ระบบสัญญาณการขโมยให้นะป้องกันไม่ให้รถถูกโจรกรรมนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับเสา B นะครับตกแต่งด้วย Blackout Film สีดำมาให้เรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับ ถ้าเป็นกันศาสตร์สีดำกับฟิล์มดำมันก็จะดูกันลงตัวอย่างนี้นะครับ ถัดมาครับตัวไฟเบรกดวงที่3ครับก็เป็นไฟเบรกดวงที่3แบบ LED เพิ่มทัศนวิสัยในการมองเห็นได้จากระยะไกลนะครับเสริมความปลอดภัยขณะหยุดรถนะครับ ก็ไฟเบรกจะติดทุกครั้งที่ลูกค้าเหยียบเบรกนะครับ ถัดมานะครับ Robust Extender นะครับหรือขอบกระบะนะครับก็จะเป็นดีไซน์ใหม่สีเดียวกับตัวรถตัดกับสีเทาดำนะครับ ในรุ่น V-Cross จะมีให้ตั้งแต่ตัว เกรด ZP ตัวนี้เลยนะครับถ้าเป็นตัว Z ไม่มีนะครับ มานะครับสติกเกอร์ 4x4 Diff Lock ซึ่งบ่งบอกว่าเป็นรุ่นขับเคลื่อน4ล้อนะครับ ถ้าเป็นตัวสีขาวนะครับสติกเกอร์จะออกเป็นสีเทาๆนะครับแบบนี้เลยแล้วก็ถัดมานะครับ ระบบเบรกด้านหลังก็เป็นดรัมเบรกแบบ leading trailing นะครับก็ถัดมานะครับตัวชุดไฟท้ายก็เป็นไฟท้ายหล่อเข้มดีไซน์แบบ Triple Armor LED นะครับเป็นไฟหรี่เรียงกัน3ชั้นอย่างนี้เนาะ <laughs> นึกถึงไส้กรอกอีสานเลย <laughs> นะครับแซวเล่นแซวเล่นเนาะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นไฟเบรกนะครับเมื่อลูกค้าเหยียบเบรกไฟดวงนี้จะติดสว่างมากกว่าปกตินะครับไฟหรี่ก็จะเป็นเรียงลงมา3ชั้นนะครับชั้นที่1ชั้นที่2ชั้นที่3นะครับเป็นแบบ 3 layer นั่นแหละนะครับ แต่เขาให้เรียก Triple Armor LED นะเนาะพี่ก็ต้องเรียกตามนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับไฟเลี้ยวหลอดสีส้มแสงสีเหลืองอำพันมีมาให้พร้อมนะไฟถอยหลังมีให้ลูกค้านะครับแล้วก็ถัดมานะครับอักษรเกรด ZP นะครับก็บ่งบอกว่าเป็นตัว รองท็อปของ V-Cross นะครับ แล้วก็กันชนท้ายนะครับเป็นแบบ integrate สีเดียวกับตัวรถให้ลูกค้าก้าวขึ้นรถลงรถง่ายสะดวกสบายนะครับ แล้วก็โลโก้ Isuzu D-Max นะครับก็ชุบโครเมียมเพิ่มความหรูหรามาให้ด้วย แล้วก็ตัวมือเปิดฝากระบะท้ายก็เป็นสีเทาดำนะครับ เปิดง่ายนะครับเนี่ย แล้วก็มี bed in liner นะครับพื้นปูกระบะมาให้จากโรงงานแล้วนะครับ โดยไม่ต้องติดตั้งเพิ่มนะครับ ประหยัดค่าใช้จ่ายอยู่แล้วนะครับ สำหรับมือเปิดฝากระบะท้ายนะครับ ก็เป็นวัสดุสีเทาดำนะครับ มาพร้อมกับ Built-in Safety Camera กล้องมองภาพขณะถอยจอดด้านหลังแบบ Built-in นะครับ พร้อมกับเส้นระยะแบบ Dynamic Guideline นะครับ แจ้งเตือนมุมอับขณะถอยจอดนะครับ แล้วก็เส้นสายด้านหลังนะครับ ก็จะยาวต่อเนื่องจากด้านซ้ายจะหลดด้านขวานะครับ ถ้าเป็นรุ่นตัวก่อนหน้านะครับ มันก็จะหักมุมลงมาอย่างนี้เนาะ แต่ตัวนี้เขาจะช่วยในเรื่องของ Aerodynamic นะครับ ก็เลยต้องออกแบบมาอย่างนี้นะ แล้วก็มีสปอยเลอร์ built-in มานะครับ ถัดมานะครับ ระบบกันสั่นสะเทือนด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นแหนบซ้อน 3 แผ่นพร้อมโช้คอัพแก๊สนะครับ การจัดวางนะครับก็จะถูกวางไว้ตำแหน่งเหนือเพลานะครับ ในรุ่นยกสูงทุกตัวถังนะครับ การผลิตแหนบนะครับ จะเป็นแบบแหนบยาว long span นะครับ ด้วยเทคโนโลยี WSSP แข็งแกร่งกว่าแหนบปกตินะครับ รับน้ำหนักในการบรรทุกได้ดีนะครับ แล้วก็ยางอะไหล่ติดรถนะครับ ก็เป็นล้อกระทะเหล็กเบอร์ 265/60 18 เหมือนกับล้อมาตรฐาน แล้วก็ ด้านหลังนี้จะเป็นมุมกันชนนะครับ โอเคนะ เดี๋ยวตอนที่ 2 แล้วนะครับ พี่โนจะพาลูกค้าเข้ามาดูภายในรถกันบ้างนะครับ แล้วก็ตัวบานประตูหน้าหลังนะครับ ก็ออกแบบให้มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ ช่วยเก็บเสียงรบกวนไม่ให้เข้าภายในห้องโดยสารนะครับ เพราะมีซีลยางให้นะครับแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ การตกแต่งบริเวณแผงข้างประตูนะครับ ก็จะเป็นคิ้วสีน้ำตาลนะครับ รับกับมือเปิดประตูสีเงินเมทัลลิกนะครับ แล้วก็มีลวดลาย3มิติแบบมิอุระดีไซน์มาให้นะครับ เพิ่มความเหนือระดับมากขึ้นไปอีกนะครับ แล้วก็สวิตช์กระจกไฟฟ้าสีดำเงานะครับ แล้วก็ที่พักแขน soft pad จะเป็นสีน้ำตาลตัดด้วยด้ายสีน้ำตาลนะครับ ดูลงตัวขึ้นนะครับ ให้ความอบอุ่นนะ แล้วก็ถัดมานะครับที่ใส่ขวดน้ำ 1.5 ลิตรมีมาให้ ลำโพงนะครับ มีมาให้พร้อมถึง 8 ตัวด้วยกันนะครับ รวม roof speaker ลำโพงบนเพดาน แล้วก็ตัวนี้นะครับ แผ่นยางรองพื้นนะครับเขาก็จะมีมาให้อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็น พรมรองพื้นนะครับ ชั้นล่างนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ เบาะนั่งก็จะเป็นเบาะนั่งหนังสังเคราะห์นะครับ สีดำสลับน้ำตาลนะครับ สี two-tone นะครับ เนี่ย ตัวนี้จะเป็นโทนสีดำนะครับ มีการ เล่นลวดลายเพื่อช่วยในเรื่องการระบายความร้อนนะครับ ครับอันนี้สีดำนะอันนี้สีน้ำตาลเดินด้วยได้สีน้ำตาลนะครับจะมีในตัว V-Cross เกรด ZP ขึ้นไปจนถึงตัว M นะครับแต่ถ้ารุ่น Highlander ก็ลองถามดูว่าเขาสามารถแปลงใส่กันได้ไหมด้วยพี่ยังไม่รู้เลยนะครับลองสอบถามดูแล้วก็ถัดมานะครับเข็มขัดนิรภัยนะครับก็เป็นแบบ ELR ยึด3.3 แถวนะครับเนี่ย เพิ่มความปลอดภัยให้ลูกค้านะครับอุ่นใจทุกครั้งที่โดยสารนะครับเนี่ย แล้วก็มี ISOFIX นะครับตรงนี้ ISOFIX ก็คือจุดยึดคาร์ซีทเพื่อความปลอดภัยนะครับ เบาะนั่งนะครับสามารถปรับพับ 60-40 ได้นะครับก็อย่าลืมนะเวลาที่ลูกค้าจะพับเบาะก็ให้ดึงหมอนรองศีรษะออกด้วยนะครับ กระเป๋าเครื่องมือมีมาให้พร้อมนะครับเวลาที่เกิดเหตุฉุกเฉินนะครับ การพับขึ้น40ก็ง่ายๆนะครับเนี่ยแบบนี้เลยนะครับและก็ด้านล่างนะครับก็จะมีกล่องเก็บของให้ประมาณว่าลูกค้าเก็บของด้านล่างใต้เบาะรถมอเตอร์ไซค์นั่นแหละเหมือนกันเลยครับแบบนี้ ก็ถัดมานะครับมือจับนะครับก็ออกแบบให้มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับให้ลูกค้าโหนขึ้นรถ ได้สะดวกสบายนะครับใช้งานกับบันไดข้างนะครับแล้วก็ผ้าบุหลังคานะครับหรือฉนวนกันความร้อนจะเป็นโทนสีดำนะครับลำโพงเสียงแหลม light surround sound มีมาให้พร้อม ไฟอ่าน หนังสือนะครับเนี่ยไฟในห้องโดยสารต่างๆมีให้ครับ ก็ด้านหลังเบาะคู่หน้านะครับก็จะมีกระเป๋าสอดเอกสารให้ลูกค้าใส่สมุดใส่แฟ้มหนังสือนะครับอันนี้ด้านหลังเบาะผู้ขับขี่ อันนี้ด้านหลังเบาะผู้โดยสารนะครับ ตะขอห้อยสัมภาระมีให้พร้อมนะครับ แล้วก็กล่องเก็บของกระจุกกระจิกตรงนี้มีให้นะครับแล้วก็จุดชาร์จแบตเตอรี่เป็น USB Type C เรียบร้อยแล้วนะครับชาร์จเร็วเต็ม ทันใจนะครับแล้วก็ช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังมีให้ลูกค้าพร้อมเลย แล้วก็ถัดมานะครับตัวเบาะนั่งคู่หน้านะครับก็เป็น แบบเดียวกันกับตอนหลังเลยนะครับก็คือโทนสีดำสลับน้ำตาลนะครับแล้วก็มาพร้อมกับเทคโนโลยี Coolmax นะครับที่ช่วยลดการสะสมความร้อนก็คือตัวเบาะเนี่ยนะครับจะอมความร้อนเอาไว้แล้วก็ระบายความเย็นออกนะครับพื้นที่ระหว่าง Headroom กับ Legroom ถือว่ากว้างสบายสุดอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เข็มขัดนิรภัยคู่หน้านะครับก็เป็นแบบ ELR ยึด3จุดนะครับปรับระดับสูงต่ำได้นะครับ แล้วก็มีระบบเตือนคาดเข็มขัดนิรภัยผู้โดยสารคู่หน้าให้พร้อมนะครับสำหรับเบาะนั่งฝั่งผู้ขับขี่นี้นะครับลูกค้าสามารถปรับไฟฟ้าได้สูงสุด8ทิศทางนะครับเนี่ยครับ ตามความเหมาะสม แล้วก็ถัดมานะครับสวิตช์ควบคุมกระจกไฟฟ้าฝั่งผู้ขับขี่มีมาให้พร้อมนะครับครบครันทุกการใช้งานนะครับ L กับ R ปรับกระจกมองข้างนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับที่ใส่ขวดน้ำดื่มและช่องสอดเอกสารที่บานประตูคู่หน้ามีมาให้นะครับลำโพงคู่หน้าขนาดใหญ่6นิ้วคูณ9นิ้วมีให้นะครับแล้วก็ถัดมาที่วางแก้วน้ำหน้าช่องแอร์นะครับมีให้พร้อมให้ลมแอร์เป่าทำความเย็นได้นะครับทั้งฝั่งผู้ขับขี่และผู้โดยสารถัดมานะครับ ESC และ TCS นะครับ ESC ก็คือระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวขณะเข้าโค้งป้องกันไม่ให้รถเกิดโอกาสสูญเสียการทรงตัวหรือหักหลบกระทันหันนะครับ ถ้าลูกค้าปิดนะครับรถก็จะสูญเสียการทรงตัวก็คือจะ เกิดโอกาสพลิกคว่ำสูงนะครับ แนะนำให้เปิดนะครับ ต่อมา TCS นะครับหรือ traction control นะครับก็จะช่วย ป้องกันไม่ให้ล้อเกิดระยะฟรีนะครับ เวลาที่ลูกค้าออกตัวรถในทางลื่นนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ สวิตช์ปรับระดับไฟหน้าก็มีมาให้พร้อมมีguideline ให้นะครับ ตัวนี้กล่องเก็บเหรียญเก็บบัตรเก็บกุญแจนะครับ ด้านล่างก็เป็นที่เปิดฝากระโปรงหน้านะครับ ที่เปิดฝาถังน้ำมันเติมได้สูงสุด B20 นะครับ ด้านล่างก็จะเป็นแป้นคลัตช์แป้นเบรกและคันเร่งนะครับ ถัดมานะครับตัวคอนโซลหน้านะครับ ก็จะตกแต่งด้วยวัสดุหนังสังเคราะห์ที่เป็นสีน้ำตาลนะครับ เอกลักษณ์เฉพาะ รุ่น V-Cross เขาเลยนะครับ เดินด้วยด้ายตะเข็บน้ำตาลนะครับ แล้วก็มีกล่องเก็บของอเนกประสงค์ให้ที่คอนโซลหน้านะครับ เก็บสมุดบัญชีกระเป๋าเงินของลูกค้า แล้วก็ถัดมานะครับ มาตรวัดก็เป็นมาตรวัดแบบ Integrated MID นะครับ พร้อมหน้าจอ TFT ขนาด 7 นิ้วนะครับ จอ MID ก็บ่งบอกความเร็วรถนะครับ ข้อมูลการขับขี่ต่างๆ ครบครันนะครับแล้วก็มีแสดงองศาการปีนไต่นะครับ มุมของล้อว่า เลี้ยวเอียงไปทางไหนประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถัดมาตัวนี้ก็เป็นหน้าปัดวัดรอบการทำงานของตัวเครื่องยนต์นะครับ ถ้าตำแหน่งเกียร์สูง รอบเครื่องยนต์จะต่ำลง แต่ถ้าตำแหน่งเกียร์ สูงนะครับ รอบเครื่องยนต์จะสูงขึ้นนะครับ แล้วก็ถัดมาตัวนี้เป็นหน้าปัดวัดความเร็วนะครับ ต่อมาครับตัวพวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัย power แบบ rack and pinion นะ แกนพวงมาลัยสามารถยุบตามการทำงานของ airbag คู่หน้านะครับ แล้วก็จะเป็น สี two-tone นะครับ หนังสังเคราะห์สีดำตัดด้วย หนังสังเคราะห์สีน้ำตาลเดินด้วยด้ายสีน้ำตาลนะครับ พร้อมกับสวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงบริเวณพวงมาลัยนะครับ สามารถเพิ่มลดนะครับ เลือกโหมดปิดเสียงต่างๆ เปลี่ยน track นะครับ ตัวนี้ก็เป็น hands-free นะครับ สามารถรับสายโทรศัพท์เมื่อเชื่อมต่อบลูทูธเพิ่มความปลอดภัยขณะขับรถนะครับ บริเวณแป้นแตรนะครับ ก็ออกแบบลวดลายใหม่ให้ลงตัวขึ้น สวยงามขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ Cruise Control นะครับ ก็เป็นแบบคงที่นะครับ สามารถใช้ล็อกความเร็วที่ลูกค้าต้องการได้นะครับ เวลาลูกค้าเดินทางไปต่างจังหวัดถอนเท้าออกจากคันเร่งอย่างนี้นะครับ วิธีการใช้งานก็ให้เหยียบคันเร่งไปที่ความเร็วที่เหมาะสมก่อน แล้วก็เปิดระบบ Cruise Control แล้วก็เลือกเซตความเร็วนะครับ Cancel ก็คือปิดการทำงานของระบบนี้ไปนะครับ หรือจะเหยียบเบรกเพื่อปิดนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสวิตช์ปรับตั้งค่าหน้าจอ MID ให้ ถัดมานะครับ ชุดเครื่องเสียงนะครับ ก็มาพร้อมกับหน้าจอสัมผัสขนาด 8 นิ้วนะครับ รองรับ Wireless Apple CarPlay Android Auto นะครับ ใช้ได้แล้วนะครับ Android Auto แบบไร้สายนะ คอนโซลหน้านะครับ ก็ออกแบบตามหลักการออกแบบมิอุระดีไซน์นะครับ ผสาน Sharp Horizontal Layer นะครับ ตัวนี้จะเป็นสีดำเงานะครับเนี่ย ตัดกับสีน้ำตาลนะถัดมานะครับระบบปรับความเย็นก็เป็นแบบอัตโนมัติแยกอิสระซ้ายขวาแบบ Dual Zone นะครับควบคุมอุณหภูมิได้ตามความต้องการของลูกค้า พร้อมฟิลเตอร์กรองฝุ่นนะครับสามารถดักจับฝุ่นได้ถึง PM 2.5 นะครับแล้วก็ ตัวนี้นะครับ Push Start เนาะใช้งานกับกุญแจไฟฟ้า แล้วก็ถัดมานะครับ Power Outlet 12 โวลต์มีให้นะครับ จุดชาร์จแบตเตอรี่ที่เป็น USB Type C ก็มีมาให้นะครับ Passenger Airbag ก็คือไฟบอกการทำงานของถุงลมคู่หน้า ถ้าตำแหน่ง on ติดลูกค้าต้องเสริมคาร์ซีทที่เบาะนั่งตอนหน้าให้เด็กนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ ถ้า off ก็คือปิดการทำงานของ Passenger Airbag นะครับ โดยมีสวิตช์ที่กล่องเก็บของ แล้วก็ถัดมานะครับ สวิตช์ปรับเปลี่ยนระบบขับเคลื่อนหรือ Terrain Command นะครับ ใช้เวลาที่ใช้ รถในทางออฟโรดทางวิบากนะครับ 2H ก็คือการขับเคลื่อน 2 ล้อปกติขับในเมืองนะครับ ถ้าลูกค้าหมุนมาที่ 4H ขับเคลื่อน 4 ล้อความเร็วสูงนะครับ ก็ขับเคลื่อน 4 ล้อความเร็วสูงนะครับ 4L ก็คือขับเคลื่อน 4 ล้อความเร็วต่ำนะครับ ถัดมานะครับก็เป็น Hill Descent Control นะครับ เวลาที่ลูกค้าขับรถลงในทางชัน ป้องกันไม่ให้รถไหลลงด้วยความเร็วสูงนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับที่เพิ่มมาใหม่ก็คือ Rough Terrain Mode นะครับ ก็เสริมแรงยึดเกาะขณะอยู่บนเส้นทางวิบากนะครับ ก็ใช้งานควบคู่กับ Diff Lock ไฟฟ้า Diff Lock ไฟฟ้านะครับ ก็มีมาให้ในรุ่น V-Cross อยู่แล้ว ก็คือตัวเครื่องยนต์นะครับ จะส่งกำลังมายังล้อซ้ายและล้อขวาให้เท่ากัน เพื่อให้ลูกค้าผ่านอุปสรรคได้ยากๆนะครับ ที่ยากๆนะครับ อุปสรรคที่ยากๆไปได้อย่างง่ายดายนะแล้วก็ถัดมานะครับ ระบบส่งกำลังหรือ transmission นะครับ ในตัว V-Cross Grade ZP จะมีให้เลือกเกียร์เดียวก็คือเกียร์ธรรมดานะครับ 6 สปีดเดินหน้าพร้อมเกียร์โอเวอร์ไดรฟ์2ตำแหน่งที่เกียร์ 5 และเกียร์ 6 นะครับทำให้รองรับกำลังฉุดลากที่สูงนะครับ แล้วก็มี Genius Sport Shift นะครับ ที่บริเวณแผงหน้าปัดนะครับทำให้ลูกค้าเปลี่ยนเกียร์ในรอบและความเร็วที่เหมาะสมนะครับเกียร์โอเวอร์ไดรฟ์2ตำแหน่งที่เกียร์ 5 และเกียร์ 6 ช่วยประหยัดน้ำมันครับเวลาลูกค้าจะเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับหรือเข้าเกียร์อื่นๆนะครับจะต้องเหยียบแป้นคลัตช์เสมอนะครับและสอดนิ้วเข้าเกียร์ถอยหลังก่อนนะครับถ้าจะเข้าเกียร์ถอยหลัง แล้วก็ยกขึ้นนะครับนี่เป็นการเข้าเกียร์ถอยหลัง แต่ถ้าลูกค้าเหยียบคลัตช์เฉยๆแล้วก็มายกเกียร์นะครับจะเป็นการเข้าเกียร์1ปกตินะครับแล้วก็ถัดมานะครับที่วางแก้วนะครับมีให้พร้อม คอนโซลกลางนะครับมีฝาปิดพร้อมบุหนังสังเคราะห์นะครับสีน้ำตาลเป็นที่พักแขน soft pad แล้วก็มีกล่องเก็บของตรงนี้ให้นะครับกล่องเก็บของที่บริเวณคอนโซลหน้าเป็นแบบ2ชั้นนะครับตัวนี้ใช้เก็บ สมุดบัญชีนะครับเอกสารต่างๆนะครับแล้วก็ด้านล่างจะเป็น กล่องเก็บกระเป๋าคู่มือสมุดรับประกันพร้อมสวิตช์เปิดปิดถุงลมนะครับแล้วก็ถัดมานะครับกระจกมองหลังก็เป็นแบบปรับลดแสงสะท้อนด้วยมือนะครับถ้าเวลากลางวันก็ชี้ไปข้างหน้านะครับถ้ารถจุดบอดตอนกลางคืนก็ผลักเข้ามาไฟอ่านแผนที่นะครับ 2ตำแหน่งมีให้นะครับ Assist Grip นะครับ7ตำแหน่ง นะครับแล้วก็กล่องเก็บแว่นตานี่ครับมีให้ที่บังแดดคู่หน้านะครับก็จะมีกระจกพร้อมไฟส่องอย่างนี้นะครับ นะครับ โอเคนะครับ สำหรับจุดขายนะครับจุดขายหลักเลยนะครับก็คือเป็นรถ ขับเคลื่อน4ล้อนะครับที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเหมาะสำหรับสายท่องเที่ยวเป็นอย่างดีนะครับก็เวลาขึ้นเขาไปตั้งแคมป์นะครับกางเต็นท์นอนชมดาวก็นิยมใช้กันนะครับเพราะว่าเครื่องยนต์ 3.0 แล้วก็ยังเป็นระบบขับเคลื่อน4ล้อเนี่ยถือว่าค่อนข้างลงตัวอยู่แล้วนะครับแล้วก็เหมาะสำหรับกลุ่มที่ อัพความเท่ขึ้นมาจากตัว V-Cross Grade Z นะครับเพราะว่าถ้าตัว V-Cross Grade Z เนี่ยมันจะไม่มีชุดแต่งนี้นะครับแต่ถ้าลูกค้าอยากได้ ชุดแต่งที่เป็นเกรด M นะครับแต่ยังชอบความเป็นเกียร์ธรรมดาอยู่ก็เลือกตัวเกรด ZP อย่างที่เราดูวันนี้ได้นะครับแล้วแต่ความเหมาะสมของลูกค้าเลยว่า ชอบแบบไหนนะครับไลฟ์สไตล์แต่ละคนไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับถ้าตัดสินใจได้นะครับก็ค่อยๆพิจารณากันไปนะครับ และทีนี้นะครับเครื่องยนต์ 3.0 ลิตรเนี่ยก็ถือว่าเขาทำออกมาได้ดีนะครับทำให้ลากรอบได้ดีกว่าแรงม้าโหดกว่านะครับทีนี้นะครับระบบความปลอดภัยที่มีมาให้มาตรฐานโรงงานนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบป้องกันล้อล็อกขณะเบรก ABS นะครับ ระบบกระจายแรงดันน้ำมันเบรกเพื่อให้สัมพันธ์กับน้ำหนัก EBD ระบบเพิ่มแรงเบรก BA ระบบลดกำลังเครื่องยนต์เพื่อช่วยเบรก BOS สัญญาณไฟกระพริบฉุกเฉินอัตโนมัติ ESS แป้นเบรกและแกนพวงมาลัยสามารถยุบตัวได้คานเหล็กนิรภัยด้านข้างนะครับ เข็มขัดนิรภัยแบบ ER ยึด3จุด 5 ที่นั่งนะครับคู่หน้าเป็นแบบดึงหลังกลับและผ่อนแรงดึงอัตโนมัตินะครับระบบเตือนคาดเข็มขัดนิรภัยผู้โดยสารคู่หน้าระบบไฟหน้า Follow Me Home ไฟตัดหมอกคู่หน้าแบบ LED นะครับกล้องมองภาพขณะถอยจอดด้านหลังแบบ Built-in นะครับ ระบบสัญญาณการขโมยระบบควบคุมการทรงตัวของรถ ESC ระบบป้องกันล้อหมุนฟรีขณะออกตัว TCS ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน SSA ระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน SDC นะครับนี่ก็คือระบบที่เขามีมาให้นะครับ เอาละวันนี้พี่โนบิตะก็ฝากลูกค้ากดไลค์กดแชร์ซื้อ Super Thanks Donate ให้พี่โนบิตะด้วยนะครับไว้พบกับพี่โนบิตะใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ